อ่ะเปิดรายการเลยแล้วกัน
เอาล่ะไม่รอช้าครับสำหรับ
อ่ะ
LEO Food Stage พร้อมที่จะมาเปิดเวทีให้เหล่าร้านค้านะครับเขามาโปรโมทร้านของตัวเอง
ฟู้ดสเตท
และเดี๋ยวเราเนี่ยจะไปช่วยรีวิวแบบมันๆสไตล์ LEO
วันนี้นะครับ LEO Food Stage จะพาทุกท่านนะครับไปเปิดเวทีรีวิวความอร่อยกันที่ซอยยศเสแล้วก็ซอยถนนเฉลิมเขตจ้า ผลงั้นวันนี้เรามาซอยยศเส แล้วก็ซอยถนนเฉลิมเขตเนี่ย
ครับ
แสดงว่าหอยทอดต้องมี
ไม่มี
หมูสะเต๊ะต้องมี
นะ
เย็นตาโฟต้องมี
ไม่มีอ่ะ
อ่ะงั้นกูเลี้ยวรถกลับบ้านเลยนะ
ไม่มีหยุดเลยพี่เนี่ยจะถามเลยนักหนาไม่ให้คนดูได้ดูเลยไง ให้คนดูเขาติดตามดิว่าจะไปเจอร้านไหนมันก็ลุ้นกันบ้างสิ
อ๋อให้เขาลุ้นให้เขาลุ้น
เดี๋ยวพี่เลี้ยวขวานี่เดี๋ยวพี่จอดลงเลยส่วนคนดูนี่เตรียม
อ้าวใช่
list รายชื่อร้านอาหารที่เราจะมารีวิววันนี้นะครับผมแล้วก็สั่งอาหารนะครับไปกินกับเครื่องดื่มเย็นๆที่บ้านได้เลยจ้า
อ๋อแล้ววันนี้นะครับก็เตรียมมาด้วยนะฮะอยู่ข้างหลัง
อยู่ข้างหลังเลยเหรอโอ้ยช่ำๆเลย
หมอน เตรียมหมอนมา
จังหวะกินเครื่องดื่มมาแบบเต็มที่นะ
แล้วก็เค้งเลยเค้งเลย
แล้วก็เค้งเลยเค้งเลย เฮ้ยไฟไหม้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 
ดับเพลิงครับ
เดี๋ยวเพิ่มพี่
เรียกดับเพลิงเฮ้ย
เฮ้ยร้านที่เขาเรียกเราอ่ะเหมือนเขาจุดไฟเรียกเราอ่ะเราคุยกันก่อนเลยไหมร้านแรกเลยไหมตรงยีหอยทอดยอดแหลมคุณพี่เจ้าของร้านครับเนี่ย
ค่ะใช่ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพี่ตรงยีแปลว่าอะไรพี่ถามก่อนเลย
เป็นชื่ออากงค่ะ
ชื่ออากง
อ๋อ
ใช่เป็นเจ้าของสูตร
อ๋อเจ้าของสูตร
ใช่
มีมากี่ปีแล้วครับสูตร
70 ปีค่ะ
นี่พี่รุ่นลูกหรือหลาน
รุ่นหลาน
รุ่นหลานมาแล้ว
มาจากนครปฐมเหรอครับ
ใช่ค่ะก็คือร้านแรกคือเป็นร้านของอากงพอหมดรุ่นอากงก็ไม่ได้ทำต่อก็เป็นรุ่นหลานเอากลับสูตรอันนี้มาทำใหม่อีกรอบหนึ่ง
โอเค อ๋อ
แล้วเมื่อกี้เห็นไฟลุกเมื่อกี้คือ skill อะไรครับเมื่อกี้
อ๋อเป็น
เป็น skill ในการทำอะไร
signature ของทางร้านค่ะทำให้หอยยังเด้งอยู่ยังกรอบอยู่โดยไม่ใช่สุกจนเกินไป
อ๋อ อ๋อเหรอ และที่สำคัญอ่ะมันดูดึงดูดลูกค้านะเพราะเมื่อกี้เราเดินมาปุ๊บเฮ้ย
ขนคิ้วหายไปหมดเลย
<laughs> เมนูเด็ดๆอ่ะที่มาแล้วต้องลองนะมีอะไรฮะ
ก็จะมีออหลัวแมงภู่ค่ะ
อ๋อหลัวแมงภู่
อ๋อรัว
ใช่
อ๋อหลัวกับอ๋อสวยต่างกันไง
ออหลัวจะกรอบค่ะส่วนออส่วนจะนิ่มๆ signature นึงคือเป็นตรงยีค่ะ
ตรงยี
ตรงยีทะเลที่สั่งเยอะๆคือเป็นทะเลรวม
มันจุดเด่นมันคืออะไรตรงยี
ก็จะเป็นแป้งแบบพับก็จะเป็น
เป็นแป้งพับเงี้ยเหรอครับ
ใช่แล้วก็ทา
ใช่ทา
ไม่ใช่หมายถึง
อ้าวเขิมด้วยมีเขิมมีเขิม
แหมไปทางดูตลกเยอะซะแล้วคุณพี่เนี่ย
<laughs> แป้งพับ
ใช่ข้างนอกจะกรอบๆข้างในจะยังนุ่มอยู่สำหรับคนที่ไม่ชอบทานกรอบมากๆอย่างเงี้ยค่ะยังจะมีความเป็นแป้งและไข่อยู่ข้างในแล้วก็ top ข้างบนด้วยเป็นกุ้งหอยนางรมแล้วก็หอยแมงภู่
โอ้โหช่วงโควิดที่ผ่านมาเป็นไงบ้างครับ
ช่วงกลางวันอย่างเงี้ยค่ะก็จะเป็นพวกพนักงานบริษัทมาทานกับ
ฮะ ครับ
ครับ
ผู้สูงอายุอย่างเงี้ยค่ะ
ฮะ
พอเขา work from home กันก็
หาย
ลูกค้าส่วนก็จะหายไป
ครับ
ค่ะแล้วก็ลูกค้าผู้สูงอายุส่วนมากก็จะสั่งออเดอร์แบบออนไลน์ไม่เป็นอย่างเงี้ย delivery ไม่เป็นอันนี้คือปัญหาหลักของทางร้าน
อ๋อ
ยอดขายเป็นไงบ้างครับ
เงี้ยค่ะ ก็ตกลงพอสมควรแต่ว่าก็ลูกค้าก็ให้กำลังใจโทรมาว่าอย่าปิดนะ ไม่รู้จะกินร้านไหนแล้วรักร้านนี้มากเลยห้ามปิดนะอะไรเงี้ยก็เป็นกำลังใจให้ทางร้านว่าโอเคสู้ต่อไป
ครับ
แต่ไม่เป็นไรวันนี้ LEO Food Stage มาแล้ววันนี้ขอมอบกำลังใจให้พี่ว่าสู้ๆตอนนี้ทุกอย่างมันกำลังคลี่คลายแล้วแล้วไม่ต้องห่วงเดี๋ยวเราสองคนเนี่ยจะรีวิวแบบโคตรมันจัดเต็มให้พี่แน่นอนแต่ว่าพี่เอาเมนูเด็ดที่พี่พูดอะมาให้ผมก่อนแล้วเดี๋ยวผมจะเข้าไปกินแล้วจะรีวิวข้างในเลย
ได้เลย ได้เลยค่ะ
โอเคนะพี่ไปครับ
โอเคค่ะ
อ้าว
มาแล้วขอบคุณครับพี่แจงขอบคุณครับจ้านี่ของผมออลัวหอยแมลงภู่ของผมเป็นอันนี้ของพี่เป็นอะไร
มาแล้ว ครับ คือตรงยีทะเลรวมมิตร
ไหนตรงไหนตรงยี
ตรงยีไงตรงยีก่อนกินตรงยีก่อนกินไม่งั้นจะไม่อร่อยใช่
มันจะไม่เข้ากันโอเคคนมอนกินก็ราดซอสไปป๊าบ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 ไปนะไปนะ
เม
เฮ้ยอร่อยว่ะ
อร่อย
คือผมจะบอกงี้ปกติอ่ะอันเนี้ยจริงๆเขาทำมาให้ขายอส่วนแต่ว่าอส่วนจะแป้งแบบเหนียวๆนะแต่เนี้ยกรอบแบบกรอบฟันกระเทือนอ่ะพูดอย่างนี้ดีกว่า
อืม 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 เขาเลยเรียกว่าอหลวงไง
อหลวง
อหลวงจะทอดกรอบ
ของดีจริงเฉียบเลยอ่ะ
พี่ๆครับวันนี้เนี่ยเรามีภารกิจมันสไตล์ LEO มาฝากอีกแล้ว
เอาแย้วเหรอ
เอาวันนี้ไม่ยากเท่าแล้ว วันนี้เนี่ยเราจะมีฉลากมาให้จับกติกาก็คือต้องจับฉลากขึ้นมา 3 ใบ ในนั้นเนี่ยจะเป็น keyword คำต่างๆ ที่พี่จะต้องรีวิวความอร่อยของร้านตงยี โดยต้องมี 3 คำ keyword นั้นในการรีวิว
ไม่ยาก
basic เหรอ
ไม่ยาก
สบายสบาย
3 คำ
ผมหยิบเข้ามาทีเลยสามเลยเฮีย
เปิดโชว์ด้วยนะ ได้คำว่าอะไรบ้าง
เลิศเลิศแล้วมีดอเด็กให้ด้วย
ไม่ใช่อันนี้คือเลิศ
เลิศคือเหมือนตั้งใจมาแล้วว่าจะให้พูดแบบดอเด็กเยอะๆอ่ะ
อืม
ปังไม่ไหว
เออ เออ
รวมกันมันกว่า
เออ
อ่า
อันนี้ดูชายอันนี้ดูสาวๆ
เออ
ตาส
ออกเสียงที่ถูกต้อง
ตาส
ตัส
ตาส
จริงเหรอเขาเอาเสียงนี้เหรอ
ความหมายคือแบบดีดีเยี่ยม สุดยอด
ตาสเกินต้านนน
เกินตังอ่ะ
เกินต้านใครทำเนี่ย
อีกอันหนึ่งไง
ปลา
ปลา
เออปะล่ะ
ปลา
ปลาโอเค
พร้อมเริ่มเลยฮะ
ที่รักเห็นไหมเนี่ย
เฮ้ย
เวลาเรามาด้วยกันเนี่ยเราก็อยากจะสั่งอะไรที่อร่อยอร่อย
อยาก
เราสองคนเนี่ยรวมกันอ่ะมันกว่า
เออ
แล้วมาที่ตรงยีตรงเนี้ยโอ้โหเขามีหลากหลายที่รักได้เลือกนะจริงค่ะที่รักคือจะบอกว่ามันแบบมันปังไม่ไหวเลยอะที่รักคือของ
ก็บ่อยคีบครูไหมเหรอ
เมื่อกี้คลิปครูไปแล้วไง
อะ
อันนี้มันมีมาสองคนไงมารวมเพราะรวมกันมันกว่า
ออกมาสองคน
อ๋อ
เอ๊ะที่รักเมื่อกี้ว่าไงนะจ๊ะคือมันปังไม่ไหวเลยอะที่รักมันแบบคือรสชาตินะเมื่อกี้แป้งนี่คือ รสมากที่รักดีที่รักเห็นที่รักได้อร่อยได้มีความสุขอ่ะเราก็พอใจแล้ว ครับผม
นี่
สองคนในร่างเดียวไปเลยสูง
ตอนแรกเห็นมันคุยไอ้เหี้ยคุยกับแม่ซื้อเหรอวะ <laughs> แบบเอ้าอะไรของมึงเนี่ยผมบอกเลยนะครับว่าร้านตรงยีหอยทอดเนี่ยมาเนี่ยไม่สั่งไม่ได้เขาเรียกว่าตรงยีทะเลรวมมิตรคือแบบเกินต้านมากมึง
เออ
เกินต้านเหรอ
เกินต้านมาก
เออ ปึ๊บเข้าไป
เออ
มันทำไม
อ้าวอ้าว
ไม่ จริงเหรอกินแล้วเป็นยังไงนะ
จริงอารมณ์กิน
ยังไง ยังไง
ตาย ปลาร้าบอกแล้วตาปลาร้า
โอ้โหพี่อันนี้พี่ต้องให้คะแนนผมครึ่งนึงนะ พี่มาหลอกให้ผมส่งไปเข้าตลาดของตัวเองได้ไงวะ
มีการช่วยเหลือรับส่งกันถือว่าผ่านสุดยอด เยี่ยมครับ
ตา
ใครนะครับผมที่อยากจะมาลองตรงยีหอยทอดยอดแหลมบอกเลยว่าเด็ดมากๆแล้วถ้ามาช่วงนี้นะร้านเขาจะเปิดทุกวันยกเว้นวันพุธ 10 โมงถึง2
อร่อย วันพุธ
ทุ่มเท่านั้นคือแป้งกรอบหอยใหญ่ทุกอย่างดี
ซีฟู้ดแบบสดมาก
สดใช่ไหม
บอกเลยอร่อยมากครับก็ฝากร้านด้วยครับตรงยีครับสุดยอด
ครับ โอ้โหอยู่ในปาร์ตี้ร้อนยังกับไฟเออร์
กรุ่นจากเตา
ขอบคุณครับเดี๋ยวเราไปกินตรงนู้นเราไปกินตรงนู้น
โอ้โห
ไหนลองดิ
ลองดิมันดูแบบช่ำๆเนาะ
โอ้โหนี่แหละการจิ้มสเต๊ะที่ตามหากินหอมจัด
อย่างนุ่ม อย่างนุ่ม
เป็นมิตรกับร่องฟัน เฮ้ยหมูนุ่มละลายในปากน้ำโคตรเข้มข้นเลยพี่เนาะ
อ้าวเพลิน
เพลินดิ
ลืมแนะนำร้านนี้
เอาเหรอ
หมูสะเต๊ะก๋วยจั๊บยศเสครับ
80 ปีแล้วนะ
สูตรอากงคือจริงๆแล้ววิธีการย่างของเขานะครับเขาใช้ไฟแรง แล้วก็พอใกล้จะสุกเนี่ยเขาจะใช้น้ำกะทิทาไปที่ตัวหมูอีกทีนึง
มันจะฉ่ำๆนะแต่มันดูจุยซี่มันจุยซี่แล้วน้ำจิ้มเขาอะ หอมหวานมันคือถือว่าเด็ดมากและร้านนี้นะผมบอกนะแต่ก่อนเขาขายเนี่ยได้เดือนละแสนนะ
เด็ด วันหนึ่งเป็นพันไม้ที่นี่
ถูกต้องแต่ตอนนี้รายได้ก็ลดลงเหลือครึ่งหนึ่งเลยเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยตอนนี้ทุกอย่างมันเริ่มจะกลับมาแล้วฝากทุกคนนะที่ดู
ครึ่งหนึ่ง
LEO Food Stage อยู่นะวันนี้เรามารีวิวให้เขาแล้ว
มาอุดหนุนเลยที่นี่
เดินทางง่ายเดินทางง่ายนี่เลยปากซอยถนนเฉลิมเขต1ปากซอยเลยแถวยศเส
ง่ายๆ อร่อยมากอร่อยยันไม้เลย โอ
นี่เดินถัดมาจากร้านหมูสเต๊ะประมาณไม่ถึง
้
10 ก้าวร้านนี้คือร้านกายโรตีชาทักนี่เราพูดคุยเจ้าของร้านก่อนตอนแรกนึกว่าชื่อกายไม่ใช่
ไก่โรตีชาชัก อ้าวไม่ใช่เหรอ
นักร้องดังนะสิมาละถึงบ้านเวลา
ชื่อพี่จิรากร
พี่เอ๊ะ
ฮะเอาชื่อพี่เอ๊ะพี่เอ๊ะพี่เอ๊ะสวัสดีครับผม
ชื่อพี่เอ๊ะ พี่เอ๊ะสวัสดีครับ พี่เอ๊ะทำไมร้านชื่อกายล่ะทั้งที่พี่ชื่อเอ๊ะอะ
เหมือนมาจากการทักทายฝรั่งอะครับ แบบให้กาย
ให้กายให้กายร้านพี่คือใหญ่โตมากช่วงโควิดนี่ที่ผ่านมานี่คือแบบเดือดร้อนไหมกระทบไหมพี่
โอ้พี่หนักหน่วงเลยพี่ คนหายคนไม่ค่อยออกจากบ้านด้วยครับ เศรษฐกิจด้วยแล้วแต่
ที่ว่าเดือดร้อนนี่คือว่าเดือนปกติเราขายได้ประมาณนั้นเยอะไหม
เกือบแสนนะครับ
เดือนหนึ่งเกือบ
โดยต่อ
โอ้เป็นแสน
แสน
ใช่ครับ
พอช่วงโควิดปุ๊บ
แสนเหมือนกันครับ
แสนอะไรฮะ
แสนสาหัสครับพี่
สาหัสไปเยอะไหมครึ่งหนึ่งเลยไหมรายได้
มีบางเดือนเกินครึ่งก็มีครับพี่ ช่วงปิด2 เดือนแรกก็ศูนย์เลยพี่
เดี๋ยวเราเข้าเรื่องเลยวันนี้มีเมนูอะไรมาแนะนำพี่
เด็ดๆแล้วก็อะไรอีก
กรอบฝอยทองพี่โคตรเยี่ยม โรตีพิซซ่ากำลังมาใหม่ครับผมทุก
เป็นเมนูใหม่ของทางร้านก็คือยังไงพิซซ่าแต่ว่าเป็นแป้งโรตีอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ครับพี่
เฮ้ยเสร็จแล้วพอดีเลย
เสร็จแล้วพี่มายาพี่
โอ้โห
เฮ้ย
วงการมายา
โอ้โห
พี่พิซซ่าก็เสร็จแล้วครับพี่
โอ้ยโอ้เฮ้ยหน้าตาเหมือนพิซซ่าเลยว่ะ
เฮ้ย ก็พิซซ่าไงพี่แต่ว่าเป็นแป้งโรตีกับ
กินข้าวก็ต้องมีกินหวาน
โอ้โหคือเคาะไปเนี่ยเสียงดังกัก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 อยู่เลยอะ
กรอบขนาดนั้นเลยเหรอเอาโอ้ยนั้นไม้
ดูดิ ขออนุญาตใช้มือนะเราล้างมือกันเรียบร้อยแล้วนะครับผม
เฮ้ย โคตรดี
พี่ดีกว่าพิซซ่าปกติ
โคตรดี
เพราะแป้งมันกรอบ แล้วแป้งมันบางเชื่อป่ะอร่อยกว่าพิซซ่าอีกพิซซ่าทั่วไปอะจริง
อร่อย จริงๆสัมผัสใหม่เลยนะสัมผัสใหม่ของกูเลยนะ
เฮ้ยอันนี้แบบโคตรเจ๋งเลยว่ะทุกคน
วันนี้ LEO Food Stage มานะครับก็อยากจะมาให้กำลังใจพี่เอ๊ะนะครับแล้วก็พนักงานทุกคนนะครับให้พี่ฝากร้านกับทาง
ใช่
LEO Food Stage เลยครับ
เต็มที่ครับพี่
มา
ร้านผมตั้งอยู่ปากซอยเฉลิมเขต2นะครับผมชื่อร้านไกโรตีชาชักยศเสครับผมเปิดทุกวันยกเว้นวันอาทิตย์ครับมีสาขา2อยู่ที่ซอยนวลจันทร์นะครับผม
อ้าวใกล้บ้าน
โอเควันนี้พี่ได้ฝากร้านเรียบร้อยแล้วนะครับก็สถานการณ์ปกติเมื่อไหร่ขอให้พี่กลับมาขายดีเหมือนเดิม
ครับผม ครับผม
นะครับวันนี้ขอบคุณพี่มากนะ
ขอบคุณครับพี่เอ๊ะ
ขอบคุณมากครับผมขอบคุณมากครับผม
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
โคตรดี
ตัดมาตรงนี้
ตัดมา ฉับ
ฉับมาตรงนี้
ร้านที่ 4
ร้านที่สี่เย็นตาโฟตะเบง
บาเต็ง
เย็นตาโฟ
เจนโฟบาเต็งร้านนี้หลักเฮงครับร้านชื่อหลักเฮงโต๊ะเต็มต้องรีบมาจอง
ทำไมนะ เพราะว่าอะไร
มีโต๊ะเดียวเนี่ย
ไม่ปกติเขาไม่ให้ช่วงนี้เขาไม่เปิดให้เข้ากินที่ร้าน
สำหรับพวกเรา
สวัสดีค่ะเส้นปลาเย็นตาโฟค่ะ
เอามาแล้ว
ใส่เกี๊ยวกุ้งนะคะ
นี่ อันนี้พี่แอนนะครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
พี่แอนสวัสดีครับนี่มาแอนเดียวนะ
สวัสดีค่ะ
ใช่ไหม
ถ้ามาสามคนเนี่ยแอนแอนแอน
นี่อันนี้คือลูกคนที่3
นี่คือคนที่สาม
ใช่คนแรกชื่อแอน
แอน
คนที่สองชื่อแอน
คนที่สามชื่อแอน
ลูกชิ้นปลาทำเองค่ะ
ลูกชิ้นปลาทำเองใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะเส้นปลาก็ทำเองนะคะใช่ค่ะ
เส้นปลาก็ทำเองวันนี้ใช้ปลาอะไรครับเนี่ย
ปลาหางเหลืองค่ะเย็นตาโฟของทางร้านใส่บะเต็งด้วยนะคะ
ไม่
เป็นหมูหวานค่ะ ที่ใส่ในข้าวต้มปลาค่ะ แต่อันนี้เป็นสูตรของทางร้านเองใช่
นี่ไงนี่ไง
คุณพี่ฉีกมากนะส่วนใหญ่บะเต็งเนี่ยใส่ในบะหมี่
ค่ะ ใช่ค่ะและ
แต่อันนี้คุณพี่เลือกมาใส่เย็นตาโฟมันเข้ากันหรือเปล่า
เข้ากันค่ะ ลองชิมดูได้เลยค่ะ
คุณพี่ไม่ฝืนนะ
ไม่ฝืนค่ะ
ไม่ฝืนนะไม่ใช่ไปแบบว่า
เขาต้องคิดมาแล้ว
ทานให้อร่อยนะค
ครับ
ขอบคุณครับคุณพี่
ะ ค่ะ
ดูซิว่าเข้าไหม
เฮ้ย
เฮ้ยพี่ไม่ต้องปรุงเลยอะ
ไม่ต้องปรุงกำลังดีเลย
หวานเค็มหอมมาแล้วอะหมูเขานุ่มแล้วหอมหวานมากเลยนะนี่ดีกว่า
กลมกล่อม
อันนี้ผมพูดตรงนะไม่ต้องปรุงแล้วเขามีความเผ็ดมาแล้วไม่รู้เพื่อนพี่แอนเขาใส่พริกมาจากสวนไหนคือรสชาติเขาเผ็ดมาแล้วพี่ว่าป่ะ
มันมีนิด
อร่อยมากเลย
อร่อยกันมากรู้เลยว่าอร่อยกันจริงๆถึงเวลาแล้ว
โคตรบาปกรรมเลยคนนึงกินไม่อิ่มมันก็ให้เล่นอีกแล้ว
เวลาของการฝากร้านมันๆสไตล์LEOจ้า
โอเคก็คือเล่นเหมือนเดิมถูกไหม
ถูกต้อง
งั้นเอามาเลยเอาฉลากมา
มาเลย
พี่ล้วงก่อนเลยเวลาไปที่ไหนผมให้พี่ล้วงก่อนอยู่แล้ว ผมก็ล้วงที่หลังพี่อยู่แล้ว
3 คำนะ3 คำ
ยืนหนึ่งนะน้องนะรู้ว่าคือว่าแต่งหญิงบ่อยมาได้ทางตุ๊ดแล้วของผมได้คำว่ายืนหนึ่งนะน้องนะ คือพระมหาเทวีเจ้าก็เข้า แซบอีหลี
ได้คำว่า เลียวครับเอาประกบ เมางะ
อะไรนะ
เอาประกบเมางะ
เอาปากกามาโว
เข้าใจความอร่อย
พี่จบที่ไหนมาเนี่ย
จึงมาก
จึงมากนี่ต้องเล่นทางสาว
โอเคได้โอเคได้ตาม
เอามาเลยดีกว่าใครรีวิวก่อนคุณแม่พี่แอนเอาใคร
เอาคุณตั้มค่ะ
เอาตั้มก่อน
โอ้โห เริ่มเลยนะคุณพี่แอนนี่คือขายนะขายเย็นตาโฟมาเย็นตาโฟบะเต็งก็คือทำไมยืนหนึ่งนะ
โอ้โห
คือยืนหนึ่งนะลูกจ้างหายหมดนะแอบทำงานอยู่หลังร้านนะ
ใช่
คือว่ายืนอยู่คนเดียว
ลูกจ้างนอนหมด
คุณพี่แอนก็คือยืนหนึ่งแต่ว่ารสชาติคือไม่ตกเพราะว่าไงมันแซ่บอีหลีค่ะแซ่บอีหลีค่ะ
ยืน โอ้
คุณแม่คือมันแซ่บสุดปังนะน้องนะนะน้องนะใครนะผ่านไปผ่านมานะยศเสนะต้องมาแวะร้านนี้เลยนะหลักเฮงนะน้องนะ
โอ้ย
ทางเขาแหละทางเขา
ผมยาวผมยาวผมยาว
คุณลงโทษเลยก็ได้นะ
คุณแม่เป๊กต้องมาแล้ว
เสียร็อกอีตั้มตลอด20 ปีที่ผ่านมา อีอะโอ้โหอีตั้มวันนี้
ยังไงครับพี่
เรามาที่หลักเฮงเย็นตาโฟบะเต็งโอ้โหกับ
ยังไง บะเต็ง
LEO Food Stage
โอ้ ตายแล้วดีคุณพี่
มันจึ้งมากเลยนะร้านเนี้ย
อะไรที่จึ้งอะไรที่จึ้ง
มันจึ้งอ่ะ
จึ้งเจ้าจึ้งจึ้งเจ้าจึ้งจึ้งจึ้งเจ้าจึ้งจึ้งเจ้าจึ้งเจ้าจึ้งจึ้งเจ้าจึ้ง
จริง มันจึ้งเพราะว่าโอ้โหเส้นเย็นตาโฟเขาเนี่ยนะโอ้โหเส้นปลาและบะเต็งแล้วก็มีเนี่ยนี่เผือกนี่ไม่อร่อยตรงไหนเอาปากกามาวง
โอ้โหยังไงครับคุณพี่
เอาปากกามาวง
ไม่อะไรตรงไหนก็ทำมาวง
อีตั้มโอ้โห
หมดแล้ว20 ปีชาวล็อก
หมด ถ้าไม่ใช่เพื่อลีโอกูไม่ทำนะ
กรรมการบอกว่าถือว่าผ่านทั้งสองคนรีวิวได้ครบถ้วนดีมากพี่แอนชอบใจไหมจ๊ะชอบ
ชอบมากค่ะ
โอเค
Perfect จึ้งจริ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 ง
เป็นยังไงบ้างคะรสชาติ
โอ้โหเมื่อกี้เป็นไงล่ะเห็นรีวิว
ชอบมากเลยค่ะ สนุกสุด
นั่นจากใจจริงๆอร่อยมาก
อร่อยมากครับพี่แล้วก็มันเข้ากันได้ อย่างแบบกลมกล่อมมาก
ๆ ขอบคุณมากๆเลย
ลงตัวมากๆก็คือสมแล้วที่เปิดมายาวนานถึง15 ปี
ใช่ค่ะ
ยังไม่ปิดเลยนะ15 ปีเนี่ย
ใช่เนี่ยเปิดอยู่ตลอดไฟนี่พังหมดแล้วอะไรครับเนี่ย
ปิดมาค่ะช่วงโควิดหยุดไปเป็นเดือนเลยนะคะ คือจริงๆเราขายออนไลน์อะค่ะ แล้วพอทีนี้มีลูกน้องติดโควิดเราก็ต้องหยุดร้านเป็นเดือนๆค่ะ
ครับ
เพื่อรักษาเขาแล้วก็ทำความสะอาดร้านให้ลูกค้ามั่นใจที่จะกลับมาซื้อเราอีกรอบนึงอย่างเงี้ยค่ะ
ความสะอาด ตอนนี้ก็คือยังไม่ได้ปล่อยเปิดให้ลูกค้า
ยังไม่ได้เปิดให้ลูกค้านั่งทานที่ร้าน
นั่ง
เพราะว่าเราก็ยังกลัวอยู่อะ
รายได้เป็นยังไงบ้างผลกระทบจากโควิด
ก็ลดลงไปเกือบ 50% เลยนะคะ เพราะว่าเราไม่มีให้นั่งทานที่ร้านก๋วยเตี๋ยวนะคะ ลูกค้าก็อยากทานที่ร้านคือเสิร์ฟร้อนๆมาสดน้ำร้อนๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ ใช่ เกือบร้อนๆ
พอสั่งไปถึงที่บ้านเนี่ยมันก็ชื่อไม่อร่อยเหมือน
ใช่
100% มันลดลงไปอะค่ะ
ใช่สั่งแยกน้ำไงก็ไม่ได้ feel ไม่ต้องกลัวพี่แอนหลังจาก
ใช่
ไม่ต้องกลัว
นี้
ใช่ค่ะขอให้
บอกเลยอยากรู้อะไรถามพี่แอนเลยค่ะ
หลังจากนี้ ค่ะจึ้งมาก
เอ้ย ติ
คุณพี่โอเค
ด LEO Food Stage มาต้องให้พี่แอนฝากร้านก่อน
เราเอาคำให้พี่แอนไหม
เอา
พี่แอนแค่พูดคำว่า จึ้งมากตรงไหนก็ได้ในการฝากร้านครั้งนี้ขออันเดียวไปเลย
ตรงไหน
ก็ขอบคุณรายการ LEO Food Stage มากเลยนะคะ ที่มามองเห็นร้านค้าเล็กๆอย่างเรานะคะ มาช่วยรีวิวนะคะ ซึ่งมากจริงๆค่ะกับการรีวิวในครั้งนี้ค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ
มันตาดมันตาดตาดตาด
ก็ร้านหลักเฮงเย็นตาโฟนะคะ อยู่ในซอยยศเสค่ะ เปิดตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันเสาร์8โมงถึงบ่าย2นะคะ หยุดวันอาทิตย์1วันค่ะขอบคุณมากค่
ครับผมขอบคุณมากครับพี่
ขอบคุณครับพี่แอน
ะ
แอน กินข้าวมาแล้วก็ต้องหวานล้างปาก
แน่นอน
นี่เลยมาที่ร้านนี้เลยโบเกียยศเสเจยัง
เป็นแฟนเพลงตั้งแต่ตอนเด็กๆสัญญา
อันนั้นเจสัญญังปะ โอ้ดีนะเกิดทันเหมือนกันดีนะทันเหมือนกัน
เกิดทันนะ
คุ้นไหมเวลามันต้องยืนเลือกอะไรหน้าตู้นี้
แล้วทำไมไม่ห้าม
ก็ไปด้วยกันมาอีกแล้ว feel เก่ามันกลับมาอีกแล้ว
เครื่องเพียบเลยนะเนี่ยพี่แจมสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
พี่แจมสวัสดี
พี่แจม
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ พี่แจมสบายดีนะช่วงนี้
สบายดีค่ะ
ก่อนหน้านี้ล่ะ
ไม่สบายค่ะ
เป็นไรเล่าสิ
ก็โควิดรอบนี้หายไป 80%
โหเดิมขายได้ยอดประมาณหลักประมาณไหน
ถ้าวันหนึ่งก็หลักหมื่นนะคะ แต่ถ้าหลังตั้งแต่โควิดรอบนี้คือหลักพัน ก็พูดง่ายๆเปิดร้านเพื่อให้เขารู้ว่าเรายังไม่ปิด เปิดให้ลูกค้าเขารู้ว่าถ้าผ่านบ้างก็คือเรายังเปิดนะได้ไม่ได้ ก็คืออยากให้เขารู้ว่าคือเรายังไม่เลิก
ยังอยู่ยังอยู่
ค่ะ อันนี้บกเกี้ยค่ะ
เอ้ย
โบเกีย
แล้วก็อันนี้รวมมีน้ำกะทิค่ะ
รวมมิตรน้ำกะทิเอามาดูหน้าดูตากันหน่อยทุกคน
รอ อ่ะดู น้ำแข็งก็สดใหม่จริงๆแล้วเนี่ย
ขนมหวานนะอยู่ข้างล่าง น้ำกะทิหอม หอมมาก แล้วรู้เลยเขาใช้วัตถุดิบดีพี่สั่งบะหมี่แห้งน้ำแข็งก่อน อันนี้เรียกว่าโบเกีย
ที่ร้านจะมี 10 ชุดนะคะ ที่ลูกค้านิยมสั่ง แล้วก็นอกนั้นลูกค้าก็เลือกเองได้ เลือกน้ำเลือกเครื่องเองได้หมดเลย
อ๋อมีตรงนี้ให้เลือกเลยอันนี้คือแบบว่าเผื่อใครคิดไม่ออกไงชื่นใจมากถ้าวันไหนแบบอากาศร้อนๆนะมายืนรถตรงนี้นะโอเคเราสองคนการันตีว่าอร่อยจริงอยากให้ทุกคนมาลองวันนี้ LEO Food Stage มาผมเนี่ยอยากให้พี่นะโปรโมทร้านตัวเองเอาแบบจัดหนักจัดเต็มเราเป็นแม่ค้าขนมหวานเราลองรีวิวแบบร้านเราแบบหวานๆแบบเชิญทุกคนนี้ฮะมาทานนะครับโบเก้
เนี่ยเขาจะไม่มาเพราะมึงนี่แหละตั้ม
เอาหวานหวานก็สไตล์หวานหวานเอาเลยพี่
เดี๋ยวให้
ขอบคุณ LEO Food Stage นะคะ ที่มาถ่ายให้เพราะว่าช่วงนี้ก็เจอวิกฤตหนักมาก ก็หวังว่าถ้าใครได้เห็นเมนูแล้วก็ได้ยินคำชมจากดาราสองท่านก็จะแวะมาหานะคะ อยู่ซอยยศเสค่ะ อยู่ตรงหัวมุมต้นซอยเลยค่ะ เปิดมานานแล้วกว่า 60 ปีนะคะอันนี้เป็นรุ่นที่ 3 แล้วก็ทุกอย่างทำเองจริงๆกะทิสดทุกวัน ตอนนี้เปิดทุกวันค่ะ
ครับโอเคสั่งได้หรือมาทานที่ร้านก็ได้นะตอนนี้เขาก็วางโต๊ะอะไรเข้าได้แล้วร้านตอนนี้ก็ขอบคุณ
ค่ะ
ขอบคุณครับ
พี่แจมด้วยนะครับขอบคุณคร
ขอบคุณมากค่ะ ขอับคุณค่ะ
บ
เอาถ้วยกลับบ้านเหรอ
ใช่เหรอเขาแถมถ้วยเลยที่นี่เขาไม่ใส่ถ้วยโฟมนะ เร็วๆพี่รีบวางรีบวางแล้วหลบด้วยรีบวางแล้วหลบด้วย
มันยังไม่ โอ้โห นี่กูจะเปลี่ยนชื่อให้มึงเป็นอีตั้มตลาดแตกเลยนะ
เฮ้ยพี่วงการเหมาตลาดนี่เข้าแล้วมันออกยาก คือมันได้ทั้งอะไรว่ามันได้ทั้งความอร่อยความอิ่มเอมและมันได้ทั้งความแบบดีใจปลื้มใจที่เราได้มาช่วยเหลือพ่อค้าแม่ขายก็ขายของกันอยู่ตรงนี้
เรียกว่าเราฟินกันแค่นี้ไม่ได้
ใช่
ต้องกลับไปฟินที่บ้านด้วยให้
ต้องกลับไปฟินที่บ้านให้คนที่เรารักไง
แต่ก็เยอะนะคนที่มึงรักเยอะมากเลยนะ
อ้าวผมเป็นพี่เบิร์ดไงรักทุกคน
สำหรับใครที่ดูอยู่นะครับอย่าดูอย่างเดียวนะครับก็อยากให้มาอุดหนุนนะครับร้านค้านะครับในย่านของซอยยศเสแล้วก็เฉลิมเขตนะครับและครั้งหน้านะครับ
ครับ ถูกต้อง
LEO Food Stage นะครับจะพาไปเปิดเวทีรีวิวความอร่อยกันที่ย่านไหนนะครับต้องคอยติดตามนะฮะ
ครับผมวันอาทิตย์1 ทุ่มตรงนะครับผมทาง YouTube หรือไม่ก็ Facebook นะครับของ LEO Thailand แล้วเจอกันครับตอนนี้เนี่ยมันหมดเวลาของเราแล้วพี่เราต้องกลับไปอิ่มเอมต่อวันนี้นะครับขอให้ม้ามาที่หลังครับลาไปก่อนสวัสดีครับ
LEO Thailand หมดแล้ว
งงดิม้ามาที่หลังลาไปก่อน
คืออะไรอ่ะ
อ้าวก็ลาไปก่อนไงม้ามาที่หลังดิ
อ๋อ
โอ้พี่แป๊บนึงมีสัก2,000ไหม
อะไรของมึงเนี่ย
ยังไม่จ่ายอีกหลายร้านเลยติดไว้2,000
อะไรมึงไปเหมาเข้ามาไม่มีตังค์เหรอ
ใช่ตะไว้ก่อน
ภาระชิบหาย